เกมนี้ให้ชื่อตอนว่าพาลี รั้งทวีปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอป หมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ สามารถโหลดฟรีได้ทาง Play Store ครับนะครับ จับคู่มาเจอกับท่าน ลอน เลฟ ฮุกนะครับ ชื่อเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจครับ เป็นหมากสีแดงครับ เปิดด้วยม้าโยงซ้ายครับนะครับ ท่านลอนนะครับ เรียกสั้นๆนะครับ คุณลอนนี่ก็เป็นยอดเซียนหมากสวรรค์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน เปิดด้วยม้าซ้ายปูสามเบี้ยครับ จังหวะนี้ก็นำเรือทางด้านปีกซ้ายมากด คุณหนีไปแล้วนะครับ คุณหนีไปแล้ว คุณหนีไปแล้ว เอาไงต่อ ก็กินตัดเข้าไปครับนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างแท่นนะครับ แล้วก็กินตัดเข้าในเข้าไปอีกนะครับ คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินครับ ใช้ม้ากินก็ ใช้เม็ด ไปยืนแท่นครับ มนโทนั่งแท่นไล่ม้าม้าหนีกลับไปแล้วก็ ดันเบี้ยขึ้นไปทางด้านปีกขวานะครับ เราจะ เล่นม้าขวานะครับ ม้าโยงขวาดีไหมนะครับอ่ะ จังหวะนี้โดนกดหนีไหม ไม่หนีครับ เดี๋ยวคู่ต่อสู้น่าจะโยนม้านะครับ ในอนาคตนะครับ มีเบี้ยสองตัวเปิดทางนะครับ อืม จังหวะนี้เอาไงดี เอาม้าดีกว่าครับ เอาม้ายกขึ้นไปในตำแหน่งของม้าโยงขวาครับ เกมนี้ก็เป็นม้าขวาปะทะม้าซ้ายนะครับ เรียกกันสั้นๆง่ายๆดีกว่านะครับ เป็นม้าโยงม้าโยงผมว่ามัน ยังไม่กระชับเท่าไหร่นะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำเรือมา support นะครับ เราก็นำเรือมานะครับ ล็อกขุนไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้โยนม้ามาแล้วนะครับ จะกินโคนเราฟรี ดีที่สุดก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ ไม่กินครับม้าตัวนี้เราไม่กิน เพราะกิน ถ้าเรากินแล้วเนี่ยเบี้ยของคู่ต่อสู้จะไหลลงมานะครับ อาจจะเป็นเบี้ยฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะครับตามแล้วก็ทำให้โคนนะครับของคู่ต่อสู้นะครับ ตัวหมากของคู่ต่อสู้ของคู่ต่อสู้ได้ไหลขึ้นมานะครับ ดังนั้นเราก็ไม่กินนะครับ เพราะว่าเรายังไม่หิวดังนั้นก็ดันเบี้ยทางด้านปีกขวาขึ้นไป นะครับ หลอกล่อให้คู่ต่อสู้กินนะครับ ถ้ากินก็จะเปิดช่องนะครับ อ้าวคู่ต่อสู้กินมาเราซะงั้น กินมาก็ต้องกินกลับนะครับ ไม่โกงครับนะครับ จังหวะนี้ก็ดีที่สุดใช้ขุนดีกว่านะ คู่ต่อสู้จะโยนม้ามาอีกไหมอ่ะเรามาดูเรามาดูกันครับนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อครับนะครับ เรตติ้งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนก็เป็นเรตติ้งที่ค่อนข้างที่จะสูงครับตีเบี้ยคู่ริมทางด้านปีกซ้ายเข้าไป นะครับ คุมพื้นที่ไว้ก่อนนะครับถ้าเขาทิ่มมาเราก็ทิ่มสวนนะครับ ทิ่มมาตัวไหนก็แล้วแต่เราสวนอย่างเดียวครับเราจะไม่กินนะครับแบบนี้นะครับ ถ้ากินเป็นการเปิดคลองเรือทางด้านปีกซ้ายนะครับ แล้วทำให้ ขุนของเราต้องภาวะพะวงนะครับอ่าไม่ปลอดภัยนะครับ ลักษณะการวางเรือนะครับของทั้งสองฝั่งนะครับก็เป็นการไม่ได้กดนะครับก็เป็นการวางเรือที่จะ ล็อกเป้านะครับ ให้เธออยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้ขยับขุนหน่อยหนึ่งครับก็ไม่อยากให้ติดจังหวะทีรุกนะครับม้ามารุกนะครับ ก็จะมีปัญหาครับ เดี๋ยวเรามีไอเดียนะครับที่จะดันเบี้ยขึ้นไปครับเบี้ยตำแหน่งชอช้างสี่นะครับดันไปชอช้างห้านะครับไล่ม้าครับ ขู่กินเบี้ยฟรีนะครับอ้าวเรือมาแบบนี้สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับเพราะม้าถอยหลังกลับไปปลูกเบี้ยไม่ได้นะครับ เหมือนโดนบังคับต้องกินนะครับเบี้ยริมกินเข้ามายอมเสียเบี้ยในนะครับ แต่เราจะได้ตำแหน่งของม้านะครับ นะครับ มณโฑนั่งแท่นนะครับเป็นม้านั่งแท่นแทนนะครับอ่ามานะครับ คู่ต่อสู้กินเข้ามาก็ใช้ม้ากิน ปักเข้าไปนะครับนั่งแท่นยืนแท่นเรียบร้อยแล้วก็รุกด้วยนะครับรุกไปหนึ่งดอกครับ บอกเพื่อนกันไหมนะครับ <laughs> รุกไปหนึ่งดอกครับแล้วบอกเพื่อนกันนะครับ <coughs> เอาไงต่อ เบี้ยทางด้านปีกขวาเราก็ผูกแหละ โยนเลยไหม โยนให้กินสองหนึ่งไปเลยนะครับนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้เม็ดกินโคนกินนะครับเราก็จะเปิดโคนนะครับ แต่ถ้าเม็ดกินเฉยๆก็ไม่เป็นไรครับก็ใช้เม็ดกินเฉยๆก็เอาเบี้ยกินขึ้นไปเรียบๆแล้วก็ อ่าเป็นเบี้ยชะเง้อหงายนะครับโคนของคู่ต่อสู้ก็ใช้งานไม่ได้อ้าวแบบนี้ แบบนี้ยิ่งเข้าทางนะครับ โคนครับโคนตัวขวามือนะครับดันขึ้นไปครับโคนที่ตำแหน่งจอจานซะจอจาน จอจาน สี่จอจานสามขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปงองูสี่นะครับอ่า การเปิดนะครับเปิดคลองเรือนะครับให้เรือได้ส่อง sniper ครับส่องขุนนะครับ คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้ก็มาดูกันครับ ดีที่สุดน่าจะหลบนะครับ อ้าว เอาเรือมาแบบนี้สวยครับนะครับ พารีลังทวีปครับใช้เม็ดกินเข้าไปนะครับบังคับให้ ขุนต้องเดินนะครับแล้วโคนก็ไปไหนไม่ได้นะครับ นะครับ ลังไว้ก่อนครับลังโคนไว้ก่อนนะครับลังไว้นะครับ จังหวะนี้เป็นแต้มทีเป็นที จบนะครับ ทีเป็นทีจบไปเลยนะครับ จบด้วยโคนครับโคนต้อง พีกายนะครับพีกายพีชีพนะครับ คู่ต่อสู้ถึงกับชะงักไปชั่วขณะหนึ่งนะครับ เพราะจังหวะนี้นะครับเสียเม็ดนะครับ ถ้าขุนกินเม็ดก็เสียโคนครับ แต่ดีที่สุดก็ต้องกินนะครับ ถ้ากินขึ้นมา เราก็จะใช้โคนกินครับคู่ต่อสู้เลยตัดสินใจไม่กินซะงั้นอ่ะ อืม ถ้าไม่กินเราใช้ม้ากินแล้วกันนะครับใช้ม้ากินจังหวะไล่เรือนะครับ อ่าไล่เรือก่อนหนึ่งทีแล้วเราก็จะไหลโคนขึ้นไปนะครับผูกม้าผูกเม็ดนะครับเป็นการได้จังหวะเทม tempo นะครับ ได้จังหวะทีเดินนะครับเดินก่อนนะครับ ก็เท่ากับว่าจังหวะเมื่อกี้นะครับ พาลีรั้งทวีปครับก็ได้กินเม็ดฟรีหนึ่งตัวแล้วก็โคนฟรีหนึ่งตัวคู่ต่อสู้น่าจะต้านไม่ไหวนะครับเกมนี้นะครับแบบนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ยังจะสู้ต่อไหมยังมาต่อครับใจถึงพึ่งได้ครับนำเรือมากดกินม้าเหรอ คู่ต่อสู้จะกินสองหนึ่งไหม เราถอยม้ากลับมารุกก็ได้นะครับ แต่ม้าตัวขวาของสีแดงก็ ก็จับเบี้ยเราอยู่นะครับ ถ้าเราดันโคนขึ้นไปตรงๆล่ะคู่ต่อสู้กินม้า นะครับโคนกิน ขุนกินเม็ด คู่ต่อสู้อาจจะเสี่ยงกินก็ได้ครับกินสองหนึ่ง ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ดันโคนขึ้นไปน่าจะดีกว่าครับในตำแหน่งนี้ นะครับ ดันโคนขึ้นไปเขากินม้าสมมุติว่านะครับกินม้า กินรุกกินเม็ด เอาโคนรุกก็ไปอีกหนึ่งดอกขุนหลบ นะครับ ก็เท่ากับโคนสองตัวขึ้นไปอยู่แถวหน้าขุนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุมกินเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับ เบี้ยของสีแดงนะครับที่ตำแหน่งจอจานนะครับ อ่าไม่ใช่จอจานครับตำแหน่งนี้เขาเรียกว่างองูครับงองูห้านะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินสองหนึ่งนะครับเราใช้โคนกินลุกปักเข้าไป อีกหนึ่งดอกแล้วก็ซ้ำโคนเข้าไปดีไหม ซ้ำโคนผูกเบี้ยนะครับผูกเบี้ยทางด้านปีกขวาของเราที่ม้าสีแดงจับอยู่ นะครับ ขุนต้องหลบ หลบก็ใช้เรือ ขยับมาทางด้านซ้ายจับกินเบี้ยนะครับ เราจะถอยโคนกลับมากินนะครับ เรือของคู่ต่อสู้ผูกไม่ได้ครับถ้า ถ้ามาเอาเรือมาผูกนะครับก็ต้องทิ้งเบี้ยทางด้านขวามือนะครับโอ้โห จังหวะนี้หนักนะครับม้าของสีแดงก็ ขยับขยายไม่ค่อยได้นะครับ เดินได้ตาเดียวครับม้าสีแดงครับชอช้างเจ็ดนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงครับจังหวะนี้นะครับ โดนกินแน่ๆครับเบี้ยสองหนึ่งนะครับเปิดทางเรือนะครับ พอกินกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำเรือนะครับดันขึ้นไปอีกหนึ่งตานะครับ โคนกินโคนกินเรือกิน คู่ต่อสู้เดินอะไรก็แล้วแต่เราก็จะ ดันเรือขึ้นไป เขาอาจจะกินเบี้ยแยกล่างไหม เป็นไปได้นะครับเราก็อาจจะซ้อนเรือนะครับอ่าซ้อนเรือนะครับ น่าจะเอาชนะไม่ยากนะครับ สีขาวมีสองเรือนะครับคู่ต่อสู้ เงียบไปเลยครับจะทิ้งเกมหรือเปล่าครับอย่าทำแบบนี้นะครับอย่าทำแบบนี้ เจอบ่อยนะครับคู่ต่อสู้ทิ้งเกมนะครับ ปล่อยให้ฉันรอนะครับ เธอสั่งให้รอครับ ฉันก็รอ อย่างไม่มีจุดหมายนะครับจังหวะนี้ก็กินกันครับนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับจังหวะนี้ก็กินมากินกลับใช้เรือกินขึ้นไป นะครับในอนาคตเราก็อาจจะซ้อนเรือนะครับซ้อนเรือ เราอาจจะถอยเรือกลับมาตาหนึ่งก็ได้ครับถอยเรือกลับมาตาหนึ่งผูกเบี้ยนะครับแล้วเราก็ไหลโคนขึ้นไปนะครับ นะครับ ไหลโคนขึ้นไปที่ตำแหน่งจอจาน หกนะครับแล้วก็ถอยหลังกลับมาครับตั้งหน้าโคนคู่ต่อสู้ คำนวณแล้วว่าน่าจะไม่ไหวก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ